เราสามารถที่จะฝึกสติหรือฝึกจิตเราได้ในชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะ และในยุคนี้ค่ะนะคะ มีผลการวิจัยออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ ในการทำสมาธินะคะ มันส่งผลดีต่อชีวิตเรามากเลยนะคะ การทำสมาธิไม่จำเป็นว่าเราจะต้องนั่งสมาธิอย่างเดียวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันเราค่ะ สามารถเป็นการฝึกสมาธิได้หมดเลย ให้เราเข้าใจนะคะ การฝึกสมาธิก็คือการฝึกจิตเราให้มันเกิดสติที่นะคะมีพลังนั่นเองนะคะ การฝึกสติให้มีพลังนะคะ มันก็ทำให้เกิดสมาธิตามมากันนะคะ และสำหรับคนที่ขี้เกียจมากเลยนะคะ ดิฉันเองก็เคยเป็นค่ะ คนที่ไม่ชอบนั่งสมาธิ และหากคุณเป็นคนที่ไม่ชอบนั่งสมาธินะคะ ลองนำเทคนิคเหล่านี้เอาไปเลือกใช้ให้เหมาะสม วันนี้จะหยิบตัวอย่างมาให้นะคะ สำหรับในชีวิตประจำวันเราค่ะ และเราสามารถทำให้มันเป็นนะคะ สมาธิได้และเป็นการฝึกจิตเราได้อ่ะการทำสมาธิเทคนิคนะคะ อยู่ที่จิตคุณค่ะ จดจ่ออยู่ที่สิ่งไหนนะคะ จดจ่ออยู่ที่สิ่งไหนด้วยการรับรู้สิ่งนั้น เทคนิคนะคะ ข้อแรกคือจิตโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณจะทำกิจกรรมสิ่งนั้นค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะ จิตโฟกัสไปแล้วนะคะ ข้อที่สองคุณต้องไปรับรู้สิ่งนั้น ก็คือรู้สึกอยู่กับสิ่งนั้นนะคะอ่ะนะคะ ทั้งสองข้อเนี่ยแหละ มันคือตัวเพิ่มกำลังสติให้กับคุณนะคะ เพราะสติของคุณค่ะจะทำงานด้วยการรับรู้หรือระลึกรู้สิ่งนะคะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณกำหนดค่ะ เพราะสมาธิค่ะ ให้คุณเข้าใจนะคะ กำหนดจิตของคุณอยู่ภายในร่างกายของคุณส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับนะคะ กิจกรรมที่คุณจะทำค่ะ การฝึกตัวรับรู้กับสตินั่นเองนะคะ ตัวรับรู้ของคุณมันคือตัวรู้ค่ะนะคะ ส่วนสติคือการกำหนดนะคะ กำหนดสติและนะคะ ดื่มน้ำเข้าไปค่ะนะคะ เรารู้สึกแบบไหนเราก็นะคะ ตามความรู้สึกของน้ำไปเลยค่ะ มันไหลไปที่ไหนนะคะ นี่คือฝึกในชีวิตประจำวันสองนะคะ วิธีนะคะอ่ะนะคะ เสียงเพลงก็ได้ น้ำดื่มก็ได้ ต่อมาค่ะ ก็มีการฝึกช่วงที่คุณสวมใส่เสื้อผ้านะคะ รวมถึงการถอดเสื้อผ้า คุณก็สามารถฝึกได้ค่ะ มือคุณจับ ตั้งแต่คุณจับเสื้อผ้าเข้ามาใส่เลยนะคะ มือคุณจับก็ให้คุณรู้สึก พูดง่ายๆคือมือคุณเนี่ยมันเป็นตัวสัมผัสค่ะ ตัวสัมผัสนะคะ ฉะนั้นมือคุณไปสัมผัสอะไร คุณก็มีสติกำหนดรู้นะคะ สิ่งที่คุณสัมผัสอยู่ค่ะนะคะ สัมผัสผ้าเราก็มีสติกำหนดรู้ว่าเราสัมผัสผ้าอยู่นะคะ ในกิริยาที่คุณกำลังสวมใส่ คุณก็สัมผัสรู้การสวมใส่ของคุณก็คือคุณจับคุณก็รู้ในการ นะคะ ทุกกิริยาที่คุณใช้ในชีวิตประจำวันของคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเร็วช้านะ คุณฝึกสมาธิได้หมดเลย แค่คุณรู้นะคะ ในการสัมผัสนะคะ แตะสิ่งใดก็แล้วแต่ให้คุณรู้นะคะ สัมผัสรู้ และเวลาคุณฝึกนะคะ การฝึกแบบนี้ค่ะ ให้กำหนดสติกำหนดอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังสัมผัสมัน ความคิดจะหายด้วยค่ะ คุณแค่รู้เฉยๆว่าคุณกำลังสวมใส่ เพราะจิตเราค่ะ เราสวมใส่ทุกวันอยู่แล้ว มันมีอยู่ในข้อมูลความจำอยู่แล้วค่ะ เราก็สามารถสวมใส่ได้อัตโนมัติ ฉะนั้นคุณแค่กำหนดสติคุณค่ะ จับผ้าขึ้นมาและก็สวมใส่ค่ะ จะสังเกตนะคะ เวลาคุณสวมใส่ความคิดคุณไม่ได้เกิดขึ้นเลยค่ะนะคะ อ่ะ นะคะ พอคุณจับมามันเป็นข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะคะ คุณแค่มีสติกำหนดอยู่กับมือที่คุณจับผ้า และเมื่อผ้ามันสัมผัสตัว คุณก็รับรู้นะคะ รับรู้ผ้าที่มันสัมผัสตัวคุณแค่นั้นเอง หัวใจสำคัญคือตัวรับรู้ของคุณเนี่ย มันรับรู้ผ่านร่างกายผ่านมือนะคะ จิตคุณมันจะโฟกัสไปที่นั่นค่ะ มันก็จะทำให้คุณค่ะนะคะ จดจ่ออยู่กับกิจกรรมที่คุณทำอยู่ ความคิดมันจะหายไปทันที ไปสังเกตดูนะคะ นี่คือการสวมเสื้อผ้าค่ะ ต่อมาค่ะนะคะ รวมถึงการใส่รองเท้า สวมรองเท้า สวมถุงน่องนะคะ อ่ะ ได้หมดเลยใช้หลักการเดียวกัน มือคุณจับก็สัมผัสรู้อยู่กับสิ่งที่คุณไปจับค่ะนะคะ คุณสัมผัสรู้และสิ่งที่คุณไปสัมผัสเนี่ยคือถุงเท้ามันสัมผัสร่างกายคุณค่ะ คุณก็รับรู้จากนะคะ ถุงเท้าที่มันสัมผัสร่างกายคุณ สัมผัสขาคุณค่ะ คุณก็รับรู้บริเวณที่มันกระทบขาคุณค่ะ จิตมันจะโฟกัสไปทันทีค่ะนะคะ กฎของวิทยาศาสตร์นะคะ กฎนะคะของพลังงานค่ะนะคะ เมื่อเรารับรู้อยู่ที่ไหน หรือเมื่อเรารู้สึกอยู่ที่ไหนค่ะ พลังงานหรือจิตเรามันจะพุ่งไปที่นั่นค่ะ ฉะนั้นเวลาเราใส่ถุงเท้าเรารู้สึกอยู่ที่เท้าเรา จิตเราหรือพลังงานจะพุ่งไปที่นั่นค่ะนะคะ อ่ะ ไปลองสังเกตดูนะคะ เราสวมเสื้ออยู่เนี่ย จิตเราโฟกัสอยู่ที่นะคะ จับเสื้ออยู่เนี่ย จิตเราโฟกัสอยู่นะคะ เรารู้สึกอยู่เนี่ย เราดึงปุ๊บเรารู้สึกอยู่เนี่ยนะคะ อ่า เรารู้สึกอยู่กับเสื้อที่เราจับอยู่เนี่ย พลังงานมันจะพุ่งไปตามความรู้สึกค่ะนะคะ เรารู้สึกอยู่ที่ไหนมันจะไปที่นั่นค่ะนะคะ อ่ะ นี่คือต่อมาค่ะ สวมเสื้อถอดเสื้อรวมถึงถุงเท้ากางเกงได้หมดเลย คุณสามารถฝึกสมาธิได้หมดเลย เขาเรียกว่าฝึกสติฝึกจิตเราค่ะ จิตมันจะโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณสัมผัสค่ะ ต่อมาค่ะนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ ขณะที่คุณอาบน้ำค่ะ โอ้โห ดิฉันทำประจำเลยนะคะ ดิฉันมักจะฝึกสมาธินะคะ เวลา เวลาอาบน้ำค่ะ น้ำกระทบร่างกายคุณค่ะนะคะ คุณฝึกตั้งแต่เสียงน้ำเลยค่ะ เสียงที่มันนะคะ นะคะ น้ำฝักบัวค่ะ ที่มันไหลมากระทบค่ะ คุณฝึกจิตคุณค่ะ ตั้งแต่เสียงมันมากระทบที่หูคุณเลย คุณสัมผัสรับรู้ที่หูเลย และน้ำค่ะ มันมากระทบที่กายคุณ คุณก็รับรู้ที่น้ำมันกระทบที่กายคุณค่ะ คุณก็ฝึกนะคะ ฝึกจิตคุณ ฝึกสติคุณว่าน้ำมันรับรู้ น้ำมันกระทบที่กายคุณ คุณรับรู้สึกแบบไหน คุณรู้สึกเย็น คุณรู้สึกอบอุ่น คุณรู้สึกแบบไหน คุณก็รับรู้สภาวะกิริยาหรือนะคะ อาการอารมณ์นะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณค่ะ ที่มันกระทบมันเป็นสภาวะแบบไหนค่ะนะคะ คุณก็แค่สัมผัสและรับรู้นะคะ น้ำที่มันกระทบร่างกายของคุณค่ะ นี่คือการฝึกนะคะ สมาธิขณะอาบน้ำค่ะ น้ำนะคะ กระทบร่างกายเราก็รับรู้นะคะ สิ่งที่มันกระทบรู้สึกแบบไหน เราดูสภาวะร่างกายเรานะคะ ก็คือนะคะ เรารู้สึกแบบไหนที่มันกระทบค่ะ ให้เราดูและรู้ค่ะนะคะ ดูและรู้ด้วยจิตของเราค่ะ ข้างในเราค่ะ ก็คือตาในเราค่ะนะ ตาในเราค่ะนะคะ ที่มันมาสัมผัสนะคะ อยู่ที่ร่างกายเราเวลาน้ำมันนะคะ มันพุ่งมานะคะ ที่ร่างกายเราค่ะ หรือเราตักอาบก็แล้วแต่ค่ะนะคะ เราก็รับรู้อยู่ที่ร่างกายเรา มันรับรู้อุ่น รับรู้หนาว รับรู้เย็นยังไง เราก็รับรู้ตามนะคะ น้ำที่กระทบมาที่ร่างกายเรานะคะ และช่วงที่เราอาบค่ะ มันมีกลิ่นค่ะนะคะ สบู่กลิ่นสบู่หรือว่าเป็นอ่านะคะ เป็นอ่าสิ่งที่เราใช้ถูร่างกายเราเป็นอะไรก็แล้วแต่มันมีกลิ่นแบบไหนเราก็รับรู้กลิ่นอีก เราฝึกนะคะ เราฝึกการรับรู้ผ่านหูก็ได้ค่ะ ผ่านจมูกก็ได้ เราฝึกได้หมดเลยนะคะ จมูกก็คือกลิ่นค่ะ ที่มันเข้าจมูกเรา เราก็รับรู้ว่ามันมีนะคะ มันมีกลิ่นแบบไหนนะคะ ก็คือเอาจิตเราโฟกัสรับรู้มันมีกลิ่นแบบไหน โดยแค่รู้เฉยๆนะคะ สัมผัสรับรู้เฉยๆค่ะ แล้วเราก็ปล่อยค่ะ รู้แล้วก็ปล่อย รู้แล้วก็ปล่อยค่ะ นี่คือการฝึกในกรณีเราอาบค่ะนะ อาบน้ำ น้ำกระเซ็นนะ น้ำมันราดมาที่ตัวเราก็รับรู้ที่น้ำมันกระทบที่ตัวเราค่ะนะคะ กระทบมาเราก็รับรู้อยู่ที่ตัวเรานะคะ อ่ะ โดยการรับรู้ค่ะ ก็คือมันกระทบปุ๊บเราก็แค่รู้ว่าน้ำมันกระทบเราและก็ปล่อย รู้แล้วก็ปล่อย รู้แล้วก็ปล่อยค่ะนะคะ ดูสภาวะน้ำกระทบร่างกายเราไปเรื่อยๆค่ะ นี่คือการฝึกสมาธิเช่นเดียวกันค่ะ และเราฝึกแบบเนี้ย มันจะเกิดกำลังสติที่มากขึ้น ช่วงแรกๆเราฝึกมันอาจจะนะคะ ยังไม่ค่อยมีพลังแต่เมื่อเราทำทุกวันทุกวัน มันจะเริ่มเกิดออโต้และเราจะเจอผู้รู้แบบธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องนั่งสมาธิเราก็เจอจิตเดิมแท้หรือผู้รู้ของเราค่ะนะคะ ผู้รู้ของเราคือมันไม่มีตัวไม่มีตนค่ะ มันคือนะคะ จิตเดิมแท้ที่มีแต่สภาวะความว่างค่ะนะ เราจะเจอผู้รู้ที่เด่น เพราะอะไรเราจะเห็น เราจะเห็นว่าอะไรมาสัมผัสเราก็รับรู้ รับรู้ รับรู้ ไม่มีคำว่าปรุงแต่งหรือความคิดเลย แต่ช่วงแรกๆต้องหมั่นฝึกบ่อยๆ สม่ำเสมอนะคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบนั่งสมาธิลองนำเทคนิคนี้ไปฝึกดูนะคะ เพราะการรับรู้มันไม่มีชื่อค่ะ มันไม่มีชื่อ แต่รู้นะคะ รู้จากภายใน มันรู้จากภายในมันไม่มีชื่อ เพราะถ้าขออภัย เพราะถ้าเราไปเติมชื่อนะคะ มันจะเป็นสังขารค่ะ มันจะเป็นการปรุงแต่ง ฉะนั้นเราก็แค่ดูและรู้เฉยๆแค่นั้นเองนะคะ ดูและรู้ลองไปฝึกนะคะ ฝึกนะคะ หัวใจสำคัญก็คือตัวรู้สึกของคุณเนี่ยสำคัญมาก คุณต้องกำหนดสติรู้สึกนะคะ มือของคุณเนี่ยที่ไปกระทบอะไรนะคะ อ่ะ รวมถึงรู้สึกอยู่ในกายของคุณก็ได้เช่นเดียวกัน รู้สึกอยู่ในกายของคุณอยู่ที่มือคุณก็ได้ ได้หมดเลย รวมถึงคุณรู้สึกอยู่ที่นะคะ ลมของคุณค่ะนะคะ สัม รู้นะคะ รู้สึกอยู่ที่ลมนะคะ เวลาคุณทำอะไรก็แล้วแต่ความคิดมันจะหายค่ะนะคะ แก่นมันอยู่ที่ตัวรู้สึกคุณ มันรู้สึกเพียงที่เดียวจุดเดียวนะคะ จุดเดียวเท่านั้นค่ะ และนะคะ ช่วงที่รู้สึกอยู่ตรงนั้นค่ะ คุณก็แค่ไปรับรู้สภาวะกิริยาสัมผัสรู้ตรงนั้นมันรู้สึกแบบไหน เอาจิตคุณรวมไปรับรู้อยู่สิ่งนั้นค่ะ จับน้ำอยู่คุณก็เอาจิตคุณไปรับรู้อยู่กับการจับน้ำค่ะ รับรู้แค่รับรู้ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีชื่อไม่เติมอะไรเลยนะคะ แค่รับรู้เฉยๆ แค่รู้นะคะ รู้ว่ามือจับอยู่แค่นั้นเองนะคะ เพราะถ้าเกิดคุณแค่รู้เฉยๆนะคะ โดยที่คุณไม่ไปคิดไม่ไปปรุงแต่งค่ะ คุณฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ กลับมาก็แค่รู้นะคะ และก็ดื่ม และน้ำเข้าไปในคอก็รู้ว่าน้ำเข้าไป เข้ารู้ตามไปเรื่อยๆค่ะ น้ำมันไหลไปที่ไหนก็รู้ไปเรื่อยๆค่ะ นี่คือการฝึกในชีวิตประจำวันคุณค่ะ ฝึกไปทุกวันจะสังเกตกำลังมันเริ่มตั้งมั่น ทำทุกวันให้เกิดความเคยชินนะคะ ฝึกแบบนี้มันจะเป็นการฝึกแบบชีวิตประจำวัน เขาเรียกว่า ฝึกสติค่ะ ฝึกจิตให้เกิดกำลังเกิดสตินั่นเองนะคะ เวลาเราฝึกทุกวันมันจะเห็นปัญญาในนะ ปัญญาในเราจะเห็น อุ๊ย ตัวรู้ และเราจะเห็นอีก อุ๊ย ความคิดหายนะคะ เราจะเห็นจากข้างใน เขาเรียกว่าปัญญาข้างในมันจะเห็นว่าความคิดหายค่ะ ไปลองฝึกดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็มาแบ่งปันเทคนิคการใช้ชีวิตประจำวัน การฝึกสติหรือฝึกจิตง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ สวัสดีค่ะ